ทาง ที เอ็น เอ็น ก็สอบถามแล้วว่าเอออยากทำอะไร เราชอบในเรื่องของเรื่องดีๆให้กับสังคม เพราะว่าไอ้เรื่องข่าวไม่ดีเนี่ยมันมีเยอะมากเลยเวลาเปิดเปิดโทรทัศน์มาจะเจอนู่นนี่
อืม
ซึ่งเช้าเนี่ยอยากให้เป็นอะไรที่มันเป็นเรื่องดีๆที่แบบเวลาใครฟังเรื่องดีๆแล้วมันเก็บไปแล้ววันนี้เออฉันสดชื่นในความรู้สึกนะ
จะได้เปิดเปิดพลังงานดี ๆ ตั้งแต่เช้า
ใช่ใช่ในความรู้สึกก็เลยขอพื้นที่ว่าถ้าอย่างนั้นอยากทำเรื่องนำเสนอเรื่องราวดีๆให้กับสังคมเราก็เลยว่าถ้างั้นเป็นปนัดดาสตอรี่แล้วกันปนัดดาอยากนำเสนอเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นให้กับสังคม
อาทิเช่น เรื่องสไตล์ไหนบ้างคะ?
อย่างเช่นเรื่องของ ซี พี เลยร้อยเรียงความดีหรืออะไรแบบหนูยิ่งในช่วงโควิดนะคะช่วงนั้นแบบได้อ่านแต่ข่าวของที่ทาง ซี พี ไปทำเพื่อสังคมแล้วเราแบบเราเรารู้สึกโอ้สังคมจะรู้ไหมเนี่ยว่าทุกๆมิติเลยนะโรงพยาบาลชุมชนต่างๆนานาเราอ่านแล้วเราก็แบบรู้สึกอินตามไปถึงอินในที่นี้รู้สึกแบบเออดีจังเลยอ่ะดีจังเลยอยากให้คนได้รู้เรื่องดีๆอย่างเงี้ยก็เลยได้ทำตรงนี้
อืม อืม
ก่อนจบมีแจกชวนเพื่อนๆมาแชร์ความประทับใจเรื่องแนวคิดหรือว่าแรงบันดาลใจที่ได้จากคุณปนัดดา คอมเมนต์ของใครกินใจที่สุดรับเลยโลตัส gift card มูลค่า ห้าร้อย บาท สี่ รางวัล ย้ำไว้คอมเมนต์ใต้คลิปเต็มของ episode นี้บน YouTube วี อาร์ ซี พี เท่านั้น และเราจะประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลในท้ายของ episode ถัดไป มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ